ชาวจีนที่มาศึกษาในระดับปริญญาเอกในประเทศไทยได้เข้าเยี่ยมชมศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะมวยไทยที่ค่ายมวยดาบรันสารคาม โดยที่ค่ายมวยดาบรันสารคามตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนักศึกษาระดับปริญญาเอกชาวจีนที่มาศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนได้เดินทางเข้าเยี่ยมชมเพื่อศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวมวยไทยนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยรัตน์ชูสกุลหัวหน้าภาควิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพและการกีฬาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามมีร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานเจ้าของค่ายมวยดาบรันสารคามได้ให้การต้อนรับและนำคณะเดินชมการฝึกซ้อมมวยไทยของนักกีฬามวยไทยในค่ายที่มีทั้งนักชกมวยไทยอาชีพรวมถึงเยาวชนและประชาชนที่สนใจด้านกีฬามวยไทยได้เข้ามาศึกษาฝึกฝนทักษะที่ค่ายมวยดาบรันสารคามแห่งนี้โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยรัตน์ชูสกุลหัวหน้าภาควิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพและการกีฬามหาวิทยาลัยมหาสารคามได้กล่าวว่าคณะชาวจีนที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่ค่ายมวยดาบรันสารคามในครั้งนี้เป็นนักศึกษาในระดับปริญญาเอกที่มาศึกษาด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามซึ่งแต่ละคนล้วนเป็นครูอาจารย์ที่สอนด้านกีฬาจากสถาบันการศึกษาต่างๆในประเทศจีนซึ่งการมาศึกษาเรียนรู้ในครั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาชาวจีนได้เห็นสภาพการฝึกซ้อมจริงภายในค่ายมวยเพื่อนำไปเป็นข้อมูลประกอบการศึกษาการทำวิจัยด้านกีฬามวยไทยรวมถึงนำไปใช้ต่อยอดการสอนในสถาบันการศึกษาของตนในประเทศจีนและค่ายมวยดาบรันสารคามถือเป็นค่ายมวยที่มีชื่อเสียงสร้างผลงานระดับประเทศและระดับนานาชาติซึ่งถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดมหาสารคามและมั่นใจว่าการนำนักศึกษาปริญญาเอกชาวจีนเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้จะเกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่ายซึ่งชาวจีนที่มาศึกษาเรียนรู้ก็จะได้นำความรู้นำไปต่อยอดการพัฒนาด้านการศึกษาวิชาและถือเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ศิลปะป้องกันตัวของชาติไทยก็คือมวยไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทางด้านร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลเจ้าของค่ายมวยดาบรันสารคามได้กล่าวแสดงความขอบคุณทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่ให้ความสำคัญกับกีฬามวยไทยและตนยืนยันจะพัฒนาส่งเสริมกีฬามวยไทยโดยการเชื่อมโยงการพัฒนาในทุกมิติทั้งการนำหลักวิชาการวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้ในการพัฒนาศักยภาพขีดความสามารถของนักกีฬาโดยเชื่อมโยงกับสถาบันการศึกษาต่างๆและส่งเสริมเยาวชนและประชาชนโดยใช้ค่ายมวยดาบรันสารคามแห่งนี้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้และต่อยอดสู่การเป็นนักชกอาชีพหรือการประกอบอาชีพอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับกีฬามวยต่อไปครับ
ก็ก็หนึ่งอยู่ใกล้ในพื้นที่แล้วก็เป็นถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของของมหาสารคามนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วคิดว่าสิ่งที่นักศึกษาต่างประเทศเนี่ยเขามองเขามองมาเนี่ยนะครับแล้วก็เห็นความสำคัญก็คิดว่ามันมันมันจะ meet qualify ซึ่งกันและกันนะครับแล้วคิดว่าเราก็ได้ประโยชน์เขาก็ได้ประโยชน์ที่ที่จะที่จะในเรื่องของกีฬามวยเนี่ยนะครับในการที่จะต่อยอดไปไปสู่การศึกษาการวิจัยหรือว่าอาชีพต่างๆในอนาคตได้นะครับผม
ดีใจนะฮะไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับ ขออนุญาตพูดสั้นๆว่ากราบขอบพระคุณมหาวิทยาลัยมหาสารคามกราบขอบพระคุณท่านดรนะครับ
ครับผมครับผม
ที่
ยินดีครับยินดีครับ
ที่มองเห็นสิ่งที่ มีคุณค่าที่ทำสิ่งที่มีคุณค่าให้มีมูลค่าเกิดขึ้นที่จังหวัดมหาสารคามครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ต้องครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
Very cool. Give uh, us the the instruct feeling. Uh, give give us a deep impression about the trainers, uh, the coaches, and all the workers here. They are work very hard. Uh, even in the uh, hot weather, <laughs> they're training every day for hard work. So we uh, really uh, get a deep uh, brand here. Yeah. Uh, uh, thanks, thanks, thanks again for the manager here to allow here to uh, have a view. Maybe it will help us to uh, go on our research and give us some benefits and make a big uh, improve here.
In future.
Okay, thank you.
Thank you.
Uh.
ขอบคุณครับขอบคุณ Thank you very much.